ตำซั่วขนมจีน
นี่ต้องมีแนวแกล้มพี่น้องมื้อนี้ ลูกชิ้นเอ็นหมูแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับตำอย่างในจะได
เส้นลูกชิ้นเอ็น
เนาะลูกชิ้นเอ็นหมูแท้มื้อนี้เนาะกินง่ายๆพี่น้องแต่ว่าเมนูเดิมๆแซ่บแน่นอนลุยนะ
เมืองมื้อนี้น้ำจงรวงขนาดเด้อโอ้
จัดไป กินโลด
ยพูดนะ เบิ่งเส้นพี่น้อง
กิน พร้อมกัน เอายกเส้นมาคู่กันเบิ่งนะจะได้อู้
รัวๆอยู่ เอาเลยเด้อ
จังไดฝีมือกันตำเธอ คือเก่าบ่
แซ่บเลย
ฮะแต่คือเก่าเด้ น้องใช่ไหม
ปลาคือคำใหญ่แท้
เหนื่อยสู่พี่สู่น้องคำแรกครับ
บุ๋ม นุ่มมาก อร่อย
นะ
เธออย่างใส่หัว
นี่แหละพี่น้องครับ
มันเป็นยังเดี๋ยวมา
เส้น อยากกินเส้นแซ่บๆแบบนี้นะพี่น้องนี่เลย ตำนี่หิวข้าวนะ
มันไม่ได้เป็นถุงแน่นี่เลยล่ะ
ฮะ
ถุงมันไม่ได้กลมๆแบบนี้
นี่แหละ แซ่บก็เอาพี่น้องเบิ้งแดกจึงครึ่ง ก็เหมือนบักพริก คิดเป็นคุกน้ำอะไร
ลวกไว้โดนเมื่อกี้อ่ะ เส้นมันเลยยีๆย่อยๆ
เอ็นหมู พี่น้องเอ็นหมู บีออกพี่น้องสิมันจะจับเส้นได้หลาย
อื้อหือ
เบิ่งพี่น้อง
เบิดแหละ
จับเส้นได้หลายพี่น้อง
อะไร
ลูกชิ้นเอ็นนี่เอ็นหมูแท้ใส่เข้าไปนี่ จับมันสิจับมันสิ มันจะเฮ็ดให้ ดูดกินเผ็ดได้บ่
ได้
ว่ามันบ่ได้ดูดเส้นในก้อนนะคือเด็กน้อยไหม
โอ้ย
นี่ใส่ลงไป นะมาพี่น้องนะพุ่นน่ะเป็นตะกินคือหยังนี่เอาคำเดียวเด้อ
ลองเบิ่ง
เขาได้เสยว่ะ ลูกชิ้นก็แซ่บ พี่น้องไปเห็นลูกชิ้นหมูไหลลงไปข้างล่างบ่เห็น
หาอยู่เลย
เนาะพี่น้องเนาะนี่ละบ้านเฮากินอยู่บ้านได้กินอยู่ร้านก็ นัวใส่น้ำเบิ่งพี่น้องช้ำๆเลย ช้ำบ่พี่น้องเบิ่ง น่ะ
เจ้มจน
อุ้ยอ้าว ก็แซ่บลูกชิ้นก็แซ่บ มือกูคือแดงอะ
บ่แดงจังได รู้อยู่
จะได้พี่น้องมันคาใจไหมคลิปที่แล้ว
อืม
เพิ่นว่าอันเคยกินบักพริกหยังว่าซั่นวะนี่ กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งใหม่พริกสกรู
สกรู
อ่ะจะม่วนเส้นนี่คือเก่าอะละ
จำเป็นต้องม่วนด้วยเหรอ
แม่น นี่สิ พันให้
โอ้ยคือบ่เนาะ
เส้นมันอันนี้มื้อนี้
เอาของเอา
นี่
อุ๊บอุ๊บ
นี่เอาบาดนี้ เข้ากันเนาะ
อืม
แล้วบักพริกกันเนี่ยเนาะ
อืม
บาดนี้ ไปกินโอ้น้ำแดงนี่หลีพี่น้องเบิ่งเบิ่งมือผม กินกันนี่ขออนุญาตลวงสองมือ
เข้ากันเข้ากันนะหอม อืม หวาน ปัดตัว
จบ
เผ็ดลึก เผ็ดลึกอีตอนกินน่ะบ่เผ็ดเด้มันสิจืดๆ พอสักพักอันนั้นล่ะ
แล้ว
ฮูฮาฮูฮาเลยแหละ ใส่หานิ้วไปใส่หยังบวง
อีหลีบ่
กูมาเงือก นี่แหมนี่แหมต้นหอมแหม
บ่ บ่เว้าดีๆเว้ย ยังคนซื้ออยู่เว้ยเอาเนี่ยนะตักมันน่ะ
อืม
โควิดเพราะปั่นน้ำสางอยู่เว้ยนี่โอ้พี่น้องเอาดิตักน้ำ
ไปกินพร้อมแซ่บพร้อม
อู้เบิ่งน้ำพี่น้อง เขาท่าด้วยเนาะ
ประเภทพริกสกู
พริกน้อย กรอบๆเอาเนี่ยเอาเฮ็ดให้กินอีกอย่างหนึ่ง
โคตรเลย
นี่ อันนี้ ให้กินอีกอย่างหนึ่งอันนี้ พริกหวานมินิ วางลงไปในนี่ ในพริกหอม แล้วก็ ใส่เส้นจักหน่อยหนึ่งพี่น้องไม่ต้องหลายแค่นี้ก็ได้รสชาติเอาบ่มีอันใส่น้ำเว้ย โอ้ยหามเอ้ยสอนว่าออกมา เอาบัตรนี่ นะเอา น้องครับคำนี้จะไร
กินเอง
กล้ากินอยู่แล้วครับเอา
กินเอง
พี่น้องมันถามกันอยู่อ่ะหนึ่งสองครับ
เอง
กิน หนึ่งสองครับ
กินเอง
บ่กินเดี๋ยวเอานี่เบิ้งเอากินโซ่พี่น้อง
พี่น้อง
โซ่เลย เอาเลย สดกินเนี่ยสดเดี๋ยวหน่อยไป เอา กิน ไม่เคยเห็นอินเดียสิ กัดบักพริกกัดบักพริก โอ้ย จบกัน
บีบมันเลยกัน อุ้ยกีบสวยเหมือนดอกบัวนะเอาไปทำกระทงด้วยพี่น้อง ก็จะถึงวันลอยกระทงแล้วด้วย
กิน
นี่นี่นี่
แซ่บเลย โอ้แซ่บมันจะได้เนาะ
แซ่บ
มันนี่น้ำ
แต่ว่าเบิดแล้ว
เอานี่ละพี่น้อง ผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินเด้อคือเก่าแล้วครับพี่น้องตำซั่วขนมจีนพุ่นนะเวียดนามสดน้ำ
คลิปนี้ก็เบิดแล้ว พอกันคลิปหน้าเช้าสิพากินตำอีหยังอีกหรืออีหยังอีก
นี่ เส้น อีหยังขนมจีนแบบไหนนี่เลยพี่น้องเส้นนี่เลย <laughs> เอามื้อนี้เฮาสองคนพูดเจชแนลลาพี่น้องไปก่อนครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องสวัสดีครั
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ
บ๊ายบาย